แม่วันนี้อากาศแจ่มใสจริงๆเอ๊ะจะ อือหือถ้ามึงจะชนขนาดนี้นะ มึงฆ่ากูดีกว่ามึงจะไปไหนอะชนแล้วหนีอะฮะ แน่อันนี้มันดื้อเว้ยหนีอะเฮ้ยหยุด จอดรถด้วยความหมั่นไส้เฮ้ย เฮ้ยไม่ไหวอย่างนี้ต้องเคลียร์อย่างนี้ต้องเคลียร์ไหนใครใครขับรถเฉียวเมื่อกี้เฮ้ยมึงใช่ไหมมึงใช่ไหมชนแล้วหนีแล้วสัตว์ไอ้ มานี่เลยมึงมานี่เลยมึงตามกูมามาดูรถเลย มานี่ตามมา มึงรู้ไหมมันเท่าไหร่ มึงกราบรถกู ไม่กราบใช่ไหม เอายังอีกยังอีก ยังไม่กราบรถกูอีกไอ้แสบ เอากราบรถกู กราบสิเว้ย ไม่ได้ถ่ายทำไมวะ